สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพียงก็จะมารีวิวนะครับกับนัตโตะนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อดารุมะนะครับก็นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยแต่อย่างแรกมาอ่านส่วนประกอบกันเนาะเขาเขียนว่าถั่วเหลือง 96.16% ซอสถั่วเหลือง 24.7% และก็น้ำตาล 0.92% นะครับตัวนี้พอดีเพียงก็ไม่เคยกินเนาะ พอดีไปเจอยี่ห้อใหม่มาแล้วก็เลยลองชิมดูโอเค ตึ๊ดนะครับ ข้างในก็จะเป็นนะครับนัตโตะอันนี้ก็เป็นซอสนะครับ พูดง่ายไอ้นี่ ตึ๊ดนี่ซอสถั่วเหลืองโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ ก็เห็นไหมครับ ไม่เป็นขนาดนี้ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ซอสเข้าไปนะครับคนเข้าไป เทลงไปแล้วคนให้เข้ากัน ใส่ซอสถั่วเหลืองก่อนนะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวก่อน มัสตาร์ดใช่แล้ว <laughs> นึกชื่อตั้งนานนะครับเป็นมัสตาร์ดก็ใส่มัสตาร์ดเข้าไปนะครับเทลงไปแล้วคนให้เข้ากัน คือ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับคนคนคนคือนัตโตะเนี่ยถ้าเกิดยิ่งคนนะครับเส้นใยมันก็จะยิ่งออกนะครับเขาบอกว่าเส้นใยตรงนัตโตะเนี่ยคือสิ่งที่มีประโยชน์นะครับ นี่คนเข้าไปเขาบอกว่าต้องคนอย่างน้อยประมาณ30รอบนะ ตึ๊ดตึ๊ดนี่ครับ เอ้ยมันต่างจากยี่ห้อ อันที่แล้วที่พี่อันเอามาอยู่นะครับเพราะว่าในเรื่องของยางยืดเนี่ยเห็นชัดๆเลยพี่อันคนไปประมาณเนี้ยไอ้ยี่ห้อ อันหนึ่งอะที่พี่อันอ๋อโอกาเมะมันจะไม่ใช่ยางยืดขนาดนี้นะครับไอ้เนี่ยยางที่เป็นส่วนยืดๆเนี้ยมันจะน้อยกว่าโอกาเมะ โอเคครับ คราวนี้ก็มาชิม ถั่วด้วย เนื้อถั่วต่างกันอย่างชัดเจนนะครับในถั่วเหลือง คราวนี้นะครับเราก็มา ไหนๆก็กินนัตโตะแบบญี่ปุ่นเนาะเราก็ต้องมีวิธีการกินแบบญี่ปุ่นนะครับก็คือเอาข้าวนะครับลงไปข้าวสวยร้อนๆลงไป จากนั้นนะครับก็ราดนัตโตะลงไปครับ จืดจืดจืด ตามด้วยสิ่งสุดท้ายนะครับการกินนัตโตะแบบถูกต้องของคนญี่ปุ่นนะครับก็คือการใส่ไข่ลงไปนะครับ ก็ซึ่งเป็นไข่ดิบนะครับคราวนี้ ไข่ที่ใช้เนี่ยไม่ใช่ไข่ทั่วไปก็ได้นะอันนี้คือไข่ปลอดสารนะครับตัวนี้ขายที่ฟองละ7.50 บาทของที่ไทยมีขายอยู่2ยี่ห้อที่เพื่อนเห็นก็คือของ CP นะครับ7.50 บาทกับของเบนทาโกถ้าจำไม่ผิดของเบนทาโกประมาณ8บาทจำไม่ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ไข่แบบ2.50 บาทนะอย่าใช้ไข่แบบ2.50 บาทนะครับเพราะว่าอย่างนั้นมันจะมีความคาวเยอะแล้วมันจะไม่ใช่แบบปลอดสารอันนี้คือเขาเขียนไว้แล้วเลยว่าแบบปลอดสารแพงกว่าชาวบ้านปกติ5บาทต่อฟองนะครับเขาขาย2.50 บาทไอ้นี่ขาย7.50 บาท โอเคครับแล้วก็เทลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ นี่คนญี่ปุ่นเขาจะกินอย่างนี้นะครับเป็นอาหารเช้ากัน ความจริงมันจะดีกว่านี้เยอะเลยนะ ถ้าเกิดคุณใส่ถ้วยนะครับ พี่ <laughs> อันเผลอใส่จานโอเค คนให้เข้ากัน ตืดตืดตืดนะครับ คนคนคน ก็คนให้เข้ากันนะครับ ให้มันทั่วถึง ก็คนญี่ปุ่นก็กินแปลกดีนะครับ ก็ของเราอาจจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครกินไข่ดิบ ก็คือว่าถ้าเกิดใครเคยกินเห็นที่เขาไข่ดิบใน YouTube ทั่วไปนะ ถ้าพี่อันดูนะครับ คือเขาใช้ไข่ไก่แบบ2บาทอ่ะ ถ้าเกิดคุณใช้ไข่ไก่แบบพวก2บาทนะครับ มันคาวแน่นอนกินไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใช้แบบไอ้พวกไข่ไก่แบบไอ้ตัวเนี้ย มันจะราคา 7-8 บาทนะครับ แต่ว่าความคาวมันจะน้อยกว่า แต่ก็มีความคาวอยู่นิดนึง โอเคครับ คราวนี้มาชิมรสชาติกัน เอาตรงๆนะ ถ้าเกิดเทียบกับโอกามินะครับ ที่พี่อันเคยทำรีวิวไปอันก่อนอะ รสชาติไม่ได้ต่างกันมาก ต่างกันแค่ในส่วนของที่เป็นถั่วครับ ถั่วเหลืองเขาอะเขาน่าใช้พันธุ์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ย รสชาติที่ออกมาก็คือว่าความแข็งของถั่วมันต่างกัน ไอ้นี่มันเหมือนกับขนาดเม็ดถั่วที่ ต่างกันนิดนึง แล้วก็มี ความแข็งที่แข็งกว่าไอ้โอกามินิดนึงนะครับ แต่ว่านอกนั้นก็คล้ายกันหมด โอเคครับ ถือว่าเป็นนัตโตะตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะครับ อร่อยนะครับผม ก็ ใครชอบเมนูนัตโตะก็ลองทำดูนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เรากินนัตโตะแบบญี่ปุ่น ที่ประเทศไทยสไตล์ไทยได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีไข่ไอ้พวกแบบปลอดสารหากันได้แล้วนะครับ ก็โอเคครับ ถือว่าทำใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่าถ้าให้พูดตรงๆก็คือยังแยกไม่ออกนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งที่พี่ซื้อมา ว่ารสชาติต่างกันยังไง มันต่างกันแค่ในเรื่องของถั่วแค่นั้นเอง ในเรื่องของซอสกับในเรื่องของไอ้ เนี่ย เครื่องปรุงมันก็รสชาติออกมาเหมือนกันเดี้ยเลยหลับตากินเนี่ยเดารสชาติไม่ออก แต่ว่าแยกออกอย่างเดียวนะครับ จากสิ่งที่เรียกว่าเป็นเนื้อถั่วนะครับที่มีความแข็งต่างกัน โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วย รวมถึงใครสนใจทำพรบและประกันรถนะครับ ก็ติดต่อพี่อันมาได้นะครับ ตามเบอร์และก็ลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม